แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 2 ระดับชั้นด้วยกัน คือ 1. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เอกสารในการสมัครเรียน 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัครเรียน 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดา 4. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของมารดา 5. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครเรียน 6. หนังสือรับรองวุฒิการศึกษาของผู้สมัครเรียน เทคโนโลยีอยู่ใกล้ตัวคุณแค่นิดเดียว พัฒนาวิชาชีพอย่างมั่นคง ก้าวทันเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน อย่าลืมนะครับ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดยังรอคุณอยู่ ถ้าคุณพร้อม เราเปิดรับสมัคร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด หรือเบอร์โทร 093 632 5997